ไทยรัฐ หนังสือพิมพ์ที่ทรงอิทธิพล และอยู่คู่คนไทยมายาวนานกว่า หกสิบ ปี ได้ก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจดิจิทัลทีวีอย่างเป็นทางการ ในระบบ เอช ดี ภายใต้ชื่อไทยรัฐทีวี มุ่งเน้นเสนอข่าวที่โดดเด่น และรายการวาไรตี้ที่เข้าถึงคนไทยทั้งประเทศ พร้อมรายการใหม่ที่คอมวยไม่ควรพลาดกับศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณสุดยอดโปรโมเตอร์มือทองสมองเพชรของเมืองไทย ผนึกกำลังกับไทยรัฐทีวี คัดมวยเด็ด มวยดัง มาดวลกำปั้น มันระดับประเทศ เพิ่มความเต็มอิ่มด้วยวาไรตี้บันเทิงที่ไทยรัฐทีวีขอยกระดับความสนุกครบทุกอรรถรสไปกับเก้ารายการวาไรตี้มหาชนสำหรับคนไทยทั้งประเทศ เพชรดารา สู้ฝันปั้นดาว เฟ้นหาดาวดวงใหม่ที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่ต้องมาพร้อมกับความสามารถในการร้องเพลงลูกทุ่ง กับพิธีกรคุณภาพน็อตวรลิศและหนูแหม่มสุริวิภา ร้องได้ให้ล้าน ร้องครบสิบหยิบเงินล้าน เกมโชว์เพลงลูกทุ่งที่ไม่ต้องร้องดี ไม่ต้องมีลูกคอ ขอแค่ร้องให้ถูก รับไปเลยเงินล้าน นำทัพความครื้นเครงโดย หนุ่มสันติสุข และเป็กกี้ศรีธัญญา กิโลทอง ตักได้เท่าไหร่ เอาไปเลย เกมโชว์ที่ต้องชั่ง ตัก ตวง เพื่อลุ้นเงินแสน กับพิธีกรผู้ซ่า ดีเจภูมิ และใบเฟิร์นพัสกร อบตมหาสนุก สนุกทั่วไทย สู้กันทุกวัย สามัคคียกตำบล เกมกระชับมิตรพิชิตเงินรางวัล อาสาจัดความสนุกโดยเสนาลิง ศึกวันทรงตัว เกมโชว์ที่พร้อมสะเทือนทั้งตัว ตั้งสติให้พร้อม ทรงตัวให้อยู่ ใช้หูฟังคำถาม แล้วตอบแค่ถูกหรือผิด เปิดศึกสุดฮาไปกับบอยพิษณุ และบอลเชิญยิ้ม ศึกสุดที่รัก เกมโชว์โรแมนติกแอคชั่นของทุกคู่รัก ศึกแห่งความรัก เพื่อพิสูจน์ความเป็นสุดที่รักที่เดิมพันด้วยเงินรางวัล หนึ่งล้านบาท ห้ามศึกโดยวิลลี่แม็กอินทอช กับข้าวแม่ โชว์ทำอาหารเคล้าตลก คลุกรุ่นไปด้วยความรักและเสียงกลด่า ที่ดูแล้วจะหิว ปนฮาสนุกไปกับเสียงบ่นที่ถูกปากของคู่แม่ลูก เอกชัยศรีวิชัย และอาภาพรนครสวรรค์ มูไนท์มูเตลู ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ตีแผ่ความเชื่อ พิธีกรรม ตำนานที่ส่งพลังนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตกับมดดำคชาภา และหนุ่มกรรชัย มือปราบสัมภเวสี ภารกิจของมือปราบพูดผี ระทึกทุกนาที สยบความหลอนยิ่งกว่าที่เคย ทุกรายการของไทยรัฐทีวีเข้าถึงคนดูทั้งประเทศ ด้วยการผนึกกำลังของทุกช่องทางสื่อของไทยรัฐ ทั้งหนังสือพิมพ์ เว็บไซต์ และโซเชียลมีเดีย นับเป็นจุดแข็งที่จะทำให้ไทยรัฐทีวีก้าวไปสู่สถานีโทรทัศน์อันดับหนึ่งที่ครองใจคนไทยทั้งประเทศ